หลบทหารทหารหลบ เอ้ยมันแอบอยู่ตรงนั้นแต่เรายิงมันได้
Killing spree.
คนตรงนี้ไม่ปลอดภัยแล้วแล้ว กูคุยกับเพื่อน เราต้องไปตรวจสงคราม เราต้องไปตรวจแผนที่ แผนเราต้องรวบรวมแผนที่ในสงคราม นี้ให้ได้ทั้งหมด เพื่อเราจะได้วางแผน อ่ะ เนี่ยไอ้เราต้องเอาพุ่มไม้มา เราต้องใส่พุ่มไม้แบบนี้เพื่อจะไม่มีใครเห็นเราได้ ปลอดภัย เราได้ปลอดภัยแล้วแผนที่ตรงนี้เราตรวจ เราตรวจ เราสำรวจแผนที่เราสำรวจตรงนี้ครบแล้วไปตรงอื่นเพื่อทำแผนที่ให้มันครบ ระวังด้วยไม่งั้นมันอาจจะซอยสามารถสอยหลังเราได้ ระวัง งั้นเขาอาจจะเป็นศัตรูที่เก่งมากก็ได้ ต้องระวังให้ดี ง่ายๆเขาอาจจะเป็นศัตรูที่เก่งฉลาดก็ได้เพราะเขายิงโดนไปเมื่อกี้เอง ระวังไว้ให้ดีเขาอาจจะอยู่แถวๆนี้ก็ได้ ทำไงดีวง เอา เราชนะเลย ฝ่ายประเทศของฝ่ายประเทศของเราเป็นฝ่ายชนะในศึกสงครามนี้ เย้ เป็นไงล่ะมันจริงไหม มันจริงไหมครับมันจริงไหมเป็นจริงไหม
That helped me work up my appetite.
ถ้าถ้ามันเหมือน ใน ถ้ามันเหมือนจริงก็ก็คอมเมนต์มาถ้ามันเหมือนจริงก็คอมเมนต์
Mukbang time!
คอมเมนต์มาด้วยนะครับผม